ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีงานวิทยานิพนธ์ที่ค้นพบวิธีการระบายความร้อนให้กับหลังคา ไม่ใช่ใช้พัดนี้ระบายนะครับ แต่ระบายด้วยเทคนิคดับร้อนดับร้อนมาให้ชมกันครับ
แหม นับวันโลกเรายิ่งร้อนขึ้นทุกวันทำไมอาจารย์ยังมาบอกว่าจะใช้ร้อนมาดับร้อนได้อีกมีแต่ร้อนจะเติมร้อนให้ประหลอดแตกไปกันใหญ่แล้วไม่ว่าบ้านที่โชคดีก็คือบ้านของชาวบ้านที่อยู่กันในต่างจังหวัดอากาศยังเย็นสบายกว่าในกรุงเทพสามารถอาศัยอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข แต่สำหรับพวกผมนะครับคนเมืองหลวงกลับต้องใช้แอร์มาปรับอากาศให้เย็นสบายเปลืองทั้งค่าไฟแถมยังสร้างความร้อนให้กับอากาศภายนอกจึงเป็นผู้ใช้พลังงานส่วนใหญ่ของประเทศอย่างสิ้นเปลือง อยากช่วยประหยัดพลังงานแต่ก็กลัวร้อนเหลือเกินทำยังไงดีกันล่ะครับทีนี้ งานวิจัยที่อาจารย์ว่าจะช่วยได้ไหมล่ะครับเนี่ย
เป้าหมายของงานวิจัยตัวนี้เนี่ยคือหาวิธีที่จะทำให้เกิดการถ่ายเทอากาศ ให้กับผู้อยู่อาศัยภายในอาคารให้ได้ ของเราก็คือว่าหาทางที่จะทำให้ อากาศส่วนหนึ่งเนี่ยร้อนแต่ไม่ใช่ส่วนที่เป็นส่วนที่อยู่อาศัย เพื่อจะให้อากาศส่วนนั้นเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ แล้วดึงเอาอากาศส่วนอื่นเนี่ยเข้ามาแทนที่โดยตอนที่ดึงอากาศส่วนอื่นเข้ามาเนี่ยให้ไหลผ่านตัวบริเวณที่อยู่อาศัยก่อน แล้วการที่อากาศเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยป้องกันการถ่ายเทความร้อนจากตัวที่เป็นส่วนทำความร้อนเนี่ยป้องกันไม่ให้ลงมาสู่ที่อยู่อาศัยส่วนล่างครับ
ด้วยความคิดดีๆแบบนี้นักวิชาการหนุ่มได้ทดลองระบายความร้อนด้วยปล่องใต้หลังคาที่มีทางเข้าและทางออกของอากาศเปรียบเทียบระหว่างแผงหลังคาทึบที่เราใช้กันอยู่กับกระเบื้องใสที่รับรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์พบว่ากระเบื้องใสที่รับรังสีโดยตรงช่วยเร่งให้เกิดกระบวนการระบายความร้อนที่สะสมอยู่ภายในบ้านได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะเมื่อนำแผงโลหะสีดำมากั้นกลางระหว่างหลังคากับฝ้าที่ใส่ฉนวนกันความร้อนก็จะทำให้เกิดการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับ เพราะมีช่องระบายอากาศร้อนถึง2ช่องเมื่ออากาศร้อนลอยตัวขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอากาศเย็นก็จะวิ่งเข้าแทนที่ผ่านช่องหน้าต่างของบ้านและผ่านตัวผู้อยู่อาศัยทำให้เกิดภาวะน่าสบายภายในบ้านขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถ้าเข้าหลังคาโดยตรงเลยเนี่ยเราจะได้แค่ ประโยชน์ด้านเดียวก็คือว่ามันช่วยระบายความร้อนใต้หลังคาออกไป แต่ถ้าเราเอาอากาศเนี่ยผ่านตัวบ้านข้างล่างก่อนเนี่ยคือเราได้2ชั้น การถ่ายเทของอากาศข้างล่างเนี่ยอย่างแรกจะช่วยให้คนรู้สึกสบายขึ้น อย่างที่2เนี่ยมันจะช่วยระบายอากาศเสียจากภายในเนี่ยออกไปถึงภายนอก ระบายความชื้นระบายอะไรเงี้ยคุณภาพอากาศภายในมันก็จะดีขึ้น
จากผลการศึกษาก็ยังพบอีกนะครับว่าความเอียงของฝ้าเพดานไม่ได้มีผลต่อการระบายความร้อนแต่อย่างใด ขอให้เอียงเข้าไว้เท่านั้นเป็นพอ องค์ความรู้เหล่านี้นะครับ คือประเด็นที่ต่อยอดความคิดจากงานวิจัยในอดีต เป็นการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการอยู่อาศัยอย่างมีคุณภาพนะครับ
ผู้อยู่อาศัยเนี่ย มีความรู้ มากขึ้นในถึงวิธีการในการที่จะทำให้บ้านเขาอยู่สบายด้วยวิธีการอื่น แล้วก็มีการพัฒนาศาสตร์ทางด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคิดว่า ต่อไปเนี่ยเราก็จะคงไม่ต้องใช้พลังงานมากมายอย่างเท่าปัจจุบันที่จะต้องทำให้คนเราอยู่สบายได้ การใช้พลังงานก็คงลดลงเยอะผลกระทบเรื่องอื่นก็คงลดลงเยอะปัญหาเรื่องการนำเข้าพลังงานหรือน้ำมันก็คงลดลงไปอีกเยอะเหมือนกัน
เทคนิคร้อนดับร้อนมาจากความเข้าใจสภาวะภูมิอากาศของประเทศไทย เป็นการต่อยอดงานวิจัย ให้ได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมและก็ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น